วันนี้เราอยู่กันที่ปราสาทหินพนมวันครับ มีค่าเข้าชมท่านละ สิบ บาทนะครับผม บริเวณด้านหน้ามีที่จอดรถ มีห้องน้ำครับ สะดวกมากเลย พร้อมแล้วไปกันเลย และบริเวณที่เที่ยวตรงนี้สามารถไปเที่ยวที่อื่นได้ในแบบวิถีโคราชจีโอพาร์คนะครับ และสถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆก็คือจะเป็นวัดสมานมิตร ไทรงามท่าช้าง สะพานดำท่าช้างนะครับ และสถานที่อีกมากมาย สถานที่นั่งชิลก็มี ร้านกาแฟก็มากมายครับ พร้อมแล้วเรามาชมตัวปราสาทกันเลยดีกว่า ปราสาทหินพนมวันตั้งอยู่ตำบลบ้านโพ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าบริเวณรอบๆจะมีต้นไม้ใหญ่มากมาย และเงียบสงบ ปราสาทหินพนมวันมีความใหญ่โตเป็นลำดับที่ห้าของประเทศไทยครับ เนื่องจากผ่านกาลเวลา ชิ้นส่วนบางส่วนก็มีการเสียหาย และได้รับการบูรณะใหม่เรียบร้อยครับ ไปชมความสวยงามกันเลยครับเพื่อนๆ ไปกัน